สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้พาทุกคนเข้ามาอยู่ในโปรแกรม Zoom แล้วนะครับ อย่างหน้าปกนะครับที่ผมได้ตั้งชื่อปกของวิดีโอคลิปตัวนี้ไว้นะครับว่า เด็กม สาม นะครับ จากไทยนะครับ ย้ายมาอยู่ญี่ปุ่น มาเรียนหนังสือแล้วก็มาใช้ชีวิตโดยที่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ชวน น้องบาสนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วน้องบาสก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผมเองนะครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องญาติๆกันที่รู้จักกันนี่แหละครับ แล้วก็โตมาก็เจอกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ตอนนี้คุยกับบาสอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ว สวัสดีบาส
ครับผมสวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับสวัสดี
ครับ โอเคบาส เดี๋ยววันนี้ขออนุญาต เอาบาสเรื่องราวของบาสเนาะมาแชร์ในช่องของพี่นะครับ เพื่อที่จะได้ แชร์ประสบการณ์นะครับ ให้กับเด็กไทยหรือว่าคนไทย คนอื่นๆนะครับ ที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสไปทำอย่างบาสเนาะ ครับ วันนี้ก็เลยอยากจะชวนบาส
ครับผม
ครับ มาคุยเรื่องของการที่บาสไปอยู่ญี่ปุ่นนี่แหละ เริ่มแรกเลยเนี่ยอยากให้บาสเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยครับว่า บาสไปอยู่ที่ญี่ปุ่น ได้ยังไงครับผม
เริ่มแรกเลยนะครับคือ ผมอ่ะเป็นคนชอบดูอนิเมะญี่ปุ่น แล้วก็ตัวผมเองนั้นคือมีความฝันว่าอยากไปญี่ปุ่น
อืม
คืออยากไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะครับ
อ่าฮะ
และทีนี้ ผมได้มีโอกาสได้ไปคือแม่ได้ชวนว่าใครจะไปญี่ปุ่นกับแม่แล้วซึ่งผมอยากไป
อ่า
ในช่วงนั้นนะครับ แล้วพอด้วยเหตุผลนั้นแล้วก็มีเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ผมยังไม่รู้ว่า ความฝันผมคืออะไรอยากทำอะไร ยังไม่ค้นพบตัวเอง ก็เลยอยากไปชีวิตใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
อืม วิธีการที่ที่บาสอ่าจะทำเรื่องไปอยู่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับบาสมันเป็นมันมันใช้วิธีการอะไรเป็นวีซ่าอะไรในการที่บาสต้องไปอยู่กับแม่ที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ
ครับผมมาด้วยวีซ่าตามแม่ครับซึ่งวีซ่าตามแม่นี่ก็คือ แม่ที่อยู่ในประเทศญี่ที่ทำงานอยู่ในประเทศญี่ปุ่นที่อยู่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น
อืม
เขาผมสามารถ แม่สามารถพา ลูกมาอยู่ญี่ปุ่นด้วยกันได้โดยที่อายุไม่เกินสิบแปดปี
อืม
ครับผม
อ๋อ
แล้วส่วนเรื่องเรื่องเอกสารเรื่องวีซ่าตามแม่ไปผมทำตั้งแต่อายุสิบห้า
ครับ อืมอืม
ครับแล้วออกเดินทางช่วงอายุสิบหกปีครับ
อืม อธิบายให้ฟังชัดๆอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าบาสไปด้วยด้วยการใช้สิทธิ์ในการตามแม่นะครับ เป็นวีซ่าตามแม่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ เพราะว่าแม่ ของบาสเนี่ยมีวีซ่าแล้วก็ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะ อ่าแล้วก็บาสก็ เริ่มทำเรื่องนะครับ ทำเรื่องในการที่จะไปอยู่กับแม่เนี่ยซึ่งจริงๆแม่เป็นคนเดินเรื่องทั้งหมดให้บาสใช่ไหมครับ
ใช่ครับแม่เป็นคนทำแม่เป็นคนเดินเรื่องคนเดียวเลยครับ
อืม แล้วก็เดินเรื่องให้ใช้เวลาเดินเรื่องทั้งหมด ประมาณเท่าไหร่ครับบาส
ก็ หลายขั้นตอนครับก็ถ้าเกิดนับประมาณสักสี่ห้าเดือนได้ครับเพราะว่าเอกสารมันเยอะมากเลยครับเพราะต้องมาแปลเป็นไทยเป็นอังกฤษอังกฤษเป็นญี่ปุ่นต้องใช้ระยะเวลานานมากครับ ในการทำเอกสาร
อืมก็เป็นปีเลยก็คือตั้งแต่สิบห้าก่อนจะจบมสามใช่ไหมครับแล้วพออายุสิบหกก็จบมสามพอดี
ใช่
อ่าจบมสามมีวุฒิมสามติดตัวในการที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นทีนี้อ่าพอ พอบาสจบมสามเนี่ยครับที่เมืองไทยอ่ะ บาสก็คือ ความรู้เรื่องภาษาญี่ปุ่นก็คือเป็นศูนย์เลยในการที่ย้ายไปอยู่ญี่ปุ่น
ใช่ครับผมเป็นศูนย์เลยครับไม่ได้เรียนพิเศษไม่ได้เรียนเป็นไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นเลยครับ
มาตัวเปล่าเลยเป็นศูนย์เลยมาที่ญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับผม
ทีนี้พอมามา มาถึงญี่ปุ่นนะครับเราไม่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลยเนาะ เป็นสังคมใหม่ที่เราไปอยู่อาศัย นะครับเป็นคนแปลกหน้าสังคมใหม่เอี่ยมเลยอะที่ญี่ปุ่นน่ะบาสไปเริ่มต้นที่นั่นยังไงบ้างอะครับ
ก็ผมเริ่มต้นด้วยก็คือ ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นกับเพื่อนแม่ครับ
อืม
ซึ่งเพื่อนของแม่คนนั้นคือเขาเป็นครู
อืมอืม
ครูสอนภาษาญี่ปุ่นแล้วเขาสอนผมขั้นพื้นฐานซึ่งขั้นพื้นฐานนี่ก็คือ ตั้งแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเสมือนภาษาไทยบ้านแล้วก็กอไก่ถึงฮอนกฮูก
อืมอืม
แล้วก็ถ้ากอไก่ถึงฮอนกฮูกส่วนภาษาญี่ปุ่นคืออะอีอูเอโอ
อืม
ก็จำให้ได้หมดและเขียนให้ได้ก็ประมาณนั้นครับ
ก็คือไปเริ่มเรียนเหมือนเด็กอนุบาลเลยใช่ไหมเริ่มเขียน
ใช่ครับผม
เริ่มอ่านเริ่มออกเสียง นะเริ่มไปทีละตัวละตัวละตัว แล้วถามนิดนึงว่าไอ้อย่างวุฒิมสามที่น้องบาสมีติดตัวไปอะครับ วุฒิมสามจากไทยเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาเขารับรับรองไหมหรือว่าเอาไปใช้ที่ญี่ปุ่นได้ไหม
เอาไปใช้ได้ครับ แต่ จะเอาไปใช้ได้นั้นคือหนึ่งเราต้องแปลวุฒิของเราก่อนแปลจากไทยเป็นอังกฤษและอังกฤษเป็นญี่ปุ่น ครับถ้าเกิดมีสองภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นแล้วจะดำเนินการเข้าเรียนหรือ การสอบมันก็จะเข้าโรงเรียนต่างๆก็จะง่ายครับ
อืม แสดงว่าอ่าวุฒิมสามจากไทยก็เอาไปใช้ที่ญี่ปุ่นได้แต่ว่าต้องแปลแค่นั้นเอง
ครับแล้วก็ขอเสริมอีกนึงได้ไหมครับคือเป็น
อืม ได้ครับ
เหตุของเพื่อนผม
อืม
ที่เป็นคนต่างชาติเหมือนกันแต่ทีนี้เขาจะเข้าโรงเรียน
อืม
แต่วุฒิ จบการศึกษาของเขานั้นเขาไม่ได้พกออกมาด้วย
อืม
ซึ่งการที่เขาจะสมัครเข้าโรงเรียนนั้นก็เลยเกิดปัญหาขึ้นครับ
เอาแล้วแล้วเพื่อนของบาสแก้ปัญหายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ครับเพื่อนของผมก็คือก็ให้ทางญาติของฝั่งเพื่อนผมนั้นคือส่งเอกสารมาทางญี่ปุ่นครับแต่ต้องใช้ระยะเวลาต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยครับ
อืม
แต่ก็เข้าโรงเรียนมาได้ครับผม
อ่าเดี๋ยวมาที่คำถามต่อไปเมื่อกี้ที่บาสเล่าให้ฟังว่าพอไปถึงที่นั่นก็เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นขั้นพื้นฐานเนาะต่างๆนานาใช้เวลาเจ็ดแปดเดือนในการเรียนเนี่ยพอ หลังจากนั้นเนี่ยช่วงที่เรียนอยู่เนี่ยบาส ทำอะไรไปควบคู่ไปกับการเรียนบ้างอ่ะ
ก็ผมทำรับใบครับ
อืม
รับใบเสริมเป็น ออกงานตาม บูธ ของร้านอาหารไทยที่เขาตั้งขึ้น
อืมอืม
แล้วผมก็เป็นลูกจ้างเขาคือเป็นรายวันครับซึ่งแต่ละงานนั้นจะมีเดือนละหนึ่งถึงสองครั้ง
อืม ครับ
ในงานหนึ่งนั้นก็จะทำประมาณสี่วันหรือสามวันครับประมาณนั้นครับ
อืม ก็เป็นงานพาร์ทไทม์เป็นลักษณะที่ว่าไปออกบูธ ใช่ไหมไปออกบูธอ่าอาหารในงาน อ่าในงานเทศกาลต่างๆที่ที่ญี่ปุ่นครับแล้วแล้วบาสได้ค่าแรงได้ค่าแรงในการไปทำงานตรงนี้ยังไงอ่ะได้เท่าไหร่
เป็นเงินญี่ปุ่นก็ประมาณหนึ่งหมื่นเยนครับถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณสองพันสองพันแปดร้อยบาทครับ
ต่อหนึ่งงานหรือว่าต่อหนึ่งวัน
ต่อหนึ่งวันครับหนึ่งงานอาจจะมีสี่วันหรือสามวันก็ทำประมาณนั้นครับ
อ๋ออ่าถ้าสามวันก็ได้สามหมื่นเยนอ่า
แต่ก็อาจจะมีค่ารถค่าขนมเพิ่มหน่อยมาห้าพันอะไรประมาณนั้นครับ
อ่า อ๋อเขาก็ให้ค่าค่าใช้จ่ายพวกนี้เพิ่มแล้วแล้วบาสได้ประสบการณ์หรือว่าได้อะไรจากการไปทำงานตรงนี้บ้างอ่ะ
ได้ครับคือเปิดประสบการณ์ใหม่ก็คือการพูดคุยภาษาญี่ปุ่นเลย
อืม
โดยที่เราไม่รู้เลยเราคือพูดกับลูกค้าว่าเขาต้องการอะไรรู้บ้างไม่รู้บ้าง
อืม
แต่ก็มีพี่พี่คนไทยที่เขา
<laughs> ครับ
พี่คนไทยที่เรียนญี่ปุ่นซึ่งเรียนจบแล้วคือเขาก็เป็นหัวหน้างานเลยครับแล้วผมก็จะทำตามออเดอร์นั้นมา
อืม อ่าก็ถือว่าเป็นการฝึกภาษาญี่ปุ่นไปในตัวเนาะ
ใช่
อ่าได้ใช้จริงในสถานการณ์จริง
ครับ
ทีนี้พอ ต่อมาเนี่ย ตอนนี้ถ้านับเวลาตั้งแต่บาสเข้ามา จนถึงณวันนี้เนี่ย อ่าสองปีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับณตอนนี้เนี่ยการเรียนของบาสไปถึงไหนแล้วครับแล้วตอนนี้กำลังเรียนอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ผมเรียนภาษาญี่ปุ่นขั้นพื้นฐาน จบแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้เข้าโรงเรียนมปลายของประเทศญี่ปุ่น
อืม
นะแล้วนะตอนนี้
ครับ
ซึ่งที่ผมเรียน โรงเรียนญี่ปุ่นคือเป็นโรงเรียนเรียนภาคค่ำครับ
อืม
ซึ่งเรียนในระยะเวลาประมาณหกชั่วโมงห้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มสี่สิบ
ก็คือไปเริ่มเรียนเหมือนเป็นภาคค่ำ อ่าในในชั้นระดับชั้นมปลายใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืม อย่างบาสเป็นเด็กไทยเป็นเด็กต่างชาติอ่าที่ย้ายตามแม่ไปอยู่ญี่ปุ่นเนาะถามถึงเรื่องของสวัสดิการเรื่องของความช่วยเหลือ อ่าสิทธิต่างๆที่บาสได้รับอะครับ ในในการไปอยู่ญี่ปุ่นตามแม่แบบเนี้ยบาสได้รับสิทธิอะไรพิเศษบ้างการช่วยเหลือจากรัฐบาลญี่ปุ่นยังไงบ้าง
คือได้ครับหนึ่งเลย แม่เป็นถ้าเกิดแม่ได้ทำ กับเข้าโครงการแม่เลี้ยงเดี่ยวซึ่งจะทำแม่เลี้ยงเดี่ยวได้คืออายุต้องไม่เกินสิบแปดปี ซึ่งแม่ได้เข้าโครงการนั้นแล้วก็จะมีเงินสนับสนุนจากรัฐบาล อ่าประมาณเดือนละเดือนละนะครับประมาณหนึ่งหมื่นเยนถึงสองหมื่นเยน
อืม
โดยประมาณครับ
ครับ
ซึ่งทางญี่ปุ่นเขาเขาจะ support support ทุกอย่าง
อืม
เรื่องของนักเรียนอะไรประมาณนั้นครับ
อ่า
และส่วนเรื่องการศึกษา ผมได้เข้าโครงการที่ทางเรียนเขาจัดหาให้ ซึ่งซึ่งโครงการนั้นผมได้เรียนภาษาญี่ปุ่นฟรีประมาณแปดเดือน
อืมครับ
ซึ่งผมเสียแค่ค่าหนังสือราวๆแปดพันเยน ถึงเก้าพันเยนโดยประมาณครับ
อืม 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 ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นค่าเทอมค่าอะไรพวกนี้ไม่ไม่เสียเลยเสียแต่ค่าหนังสือ
ถูกต้องครับทางรัฐบาลเป็นคนจ่ายแล้วก็ค่อยมาใช้หนี้คือรัฐบาลที่หลังครับตอนทำงาน
อ๋อ อ่าแต่แต่เดี๋ยวว่าพี่อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงอย่างที่บาสบอกว่าอะไรนะอ่าแม่เลี้ยงเดี่ยว อ่าที่ไม่เกินสิบแปด ไอ้ที่ไม่เกินสิบแปดนี่หมายถึงตัวลูกนะครับ นะคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาอ่า
ใช่ครับตัวลูกครับ
ถ้าถ้าถ้ามีลูกอายุไม่เกินสิบแปดเนี่ยก็จะได้สิทธิ์ตรงนี้อย่างที่ที่บาสบอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือจะมีเงินช่วยเหลือ สำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวให้นำเงินตรงนั้นมาเลี้ยงดูลูกมาดูแลครอบครัว ใช่ไหมครับประมาณนั้น
ถูกต้องครับเพราะญี่ปุ่นเขาจะ support ทุกอย่างแม้กระทั่งคนต่างชาติเอง
อืม
มันก็เลยจะสะดวกมากครับ
ทีนี้ถ้าอย่างเรื่องของสิทธิในเรื่องของการรักษาการเจ็บป่วยอย่างเงี้ยบาสเอ่อบาสมีสิทธิในการฟรีรักษาฟรีหรือว่าลดหย่อนอะไรยังไงบ้างไหม
ครับ ผมได้ทำประกันคู่กับแม่ครับประกันของแม่นั้นทางบริษัทเขาเป็นคนจัดการให้พวกค่ารักษาต่างๆ เช่นคุณจะไป ทำหมอฟันหรือรักษา ภายใน
อืม
หรือพวกยาซื้อยามันก็จะลดลงอย่างมากเลยครับ
อืม
ก็สมมุติว่าผมไปทำฟันมาคือไปถอนฟันมาราคาโดยปกติแล้วอาจจะประมาณหนึ่งพันเยนโดยประมาณนะครับ แต่ทีนี้ผมไปทำราวๆประมาณสองร้อยเยนถึงสามร้อยเยนครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณเก้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาท
อืม
ประมาณโดยประมาณนะครับ
อืม อ่าก็เป็นก็เป็นตัวช่วย ตัวช่วยได้ดีเยอะมากๆเลยนะถ้าไม่มีตัวนี้นี่ค่ารักษาพยาบาลของคนต่างชาติ เนาะก็คงจะแพงแพงน่าดูเลย
ใช่ครับ
อืม
บางเคสก็อาจจะถึงหลักหมื่น
ทีนี้ต่อกันที่ในเรื่องของอ่าอนาคตนะครับ ตอนนี้เรียนอยู่มปลายเนาะ ถ้าจบมปลายแล้วบาสวางแผนอนาคต ของตัวเองไว้ยังไงบ้างไปเรียนต่อยังไงหรือว่าทำงานยังไงครับ
ครับผม ก็ผมมีความฝันว่าอยากจะเข้ามหาลัย
อืม
เข้ามหาลัยแล้วก็ทำงานไปด้วย
มหาลัยที่ญี่ปุ่นนี่บาสตั้งใจจะเรียนอ่าเป็นแบบสาขาอะไรคณะอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ชอบชอบ
อันนี้ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเข้าสาขาอะไรนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ครับ
อ่ายังมีเวลาช่วงนี้ในช่วงมปลายนี้ก็ยังยังพอมีเวลาหาตัวตนอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วคิดว่า บั้นปลายหรือว่า อ่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยบาสถ้าเรียนหนังสือจบที่นั่นอะไรเงี้ยก็ก็คิดว่ายังคงที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ทำงานอยู่ญี่ปุ่นยาวๆไปก่อน
ใช่ครับผมก็ช่วงนี้ก็ทำงานเก็บเงินไปก่อนครับ
โอเคสุดท้ายนะครับอยากให้บาสพูดถึงเอ่อการไปใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเอ่อถ้าเปรียบเทียบกับเอ่อสมัยก่อนที่บาสเรียน จนถึงมสามที่ประเทศไทยเนี่ยพี่ว่าบาสคง อยู่เมืองไทยนี่สบายกว่าเยอะ อ่าการไปอยู่ญี่ปุ่นตรงนี้อยากให้บาสพูดพูดให้คนไทยหรือว่าเด็กไทยที่มีโอกาสได้เข้ามาดูในช่องพี่เนี่ยฟังหน่อยเนาะว่า แล้วมันให้อะไรกับบาสบ้างแล้วแล้วมันให้ประสบการณ์ดีๆอะไรกับบาสบ้างครับ
ผมพูดเรื่องการเรียนเลยละกัน ซึ่งมันเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับผมมากเลย แม้กระทั่งแบบพวกญี่ปุ่นเขาจะสอนเรื่อง การก็ถ้าเกิดเปรียบเสมือนวิชาบ้านแล้วก็พวกโฮมรูมอะไรเงี้ยครับเขาก็จะแบบเปิดเขาก็จะสอนรายละเอียดให้เราแบบเปิดให้เราแบบทำแบบภาคปฏิบัติเลยทฤษฎีน้อยมากแต่จะเน้นไปทางภาคปฏิบัติมากกว่า
อืม
ซึ่งผมก็รู้อะไรหลายอย่างที่ผมไม่รู้เลยที่ไทยอืมซึ่งผมก็แบบตื่นตาตื่นใจมาก
นอกจากประสบการณ์เรื่องการเรียนที่บาสบอกมาเมื่อกี้เนี่ย เอ่อประสบการณ์เรื่องของการใช้ชีวิตอ่ะบาสได้อะไรกับตัวเองบ้าง
มันทำให้ผมแบบรู้ว่าผมแบบแข็งแกร่งขึ้นแข็งแรงขึ้นโดยที่จะไม่ค่อยได้พึ่งพาแม่เท่าไหร่มันทำให้ผมแบบแข็งแกร่งมากซึ่งแข็งแกร่งมากกว่าที่อยู่ไทยอีกอืมซึ่งมันทำให้ผมได้พึ่งพาตัวเองคิดเองทำเอง
อืม อืม อืม
พึ่งพาอาศัยตัวเอง
อืม
ครับแก้ไขปัญหาเอง
อืมอืม
ซึ่งมันก็มีผลดีกับผมมากเลยณปัจจุบันนี้
อันนี้คือบทเรียนของ ลูกผู้ชาย บทเรียนของลูกผู้ชายอย่างอย่างแท้จริงเลย ในการที่แบบไปใช้ชีวิตเมืองนอกถ้าเราไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นลูกคนรวยไม่ได้เป็นลูกมหาเศรษฐีเนาะเราจะต้องแบบอย่างนี้แหละสู้ชีวิตกัดฟัน เอาตัวรอดเอาชีวิตรอดมีงานอะไรที่ทำได้ก็ต้องทำ เพื่อสร้างอนาคตที่ดีอันนี้ถือว่าเป็นบทเรียน ดีๆ บทเรียนชั้นเลิศเลยครับ ที่ ที่น้องบาสได้รับ แล้วก็คิดว่าผู้ชมที่เข้ามาดูในช่องในเทปในตอนนี้นะครับ ก็จะได้ประโยชน์หรือว่าได้สิ่งดีๆตรงนี้นะครับ เอาไปบอกลูกบอกหลานว่า เด็กไทยบางทีอยู่ที่บ้านก็อยู่กับพ่อแม่ก็จะสบายซะทุกอย่าง ได้รับการเลี้ยงดูได้รับการ support แต่ว่าถ้าอย่างตัวอย่างของน้องบาสที่ผมเอามาคุยให้ทุกทุกคนได้ฟังในในครั้งนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าน้องเขาไปอยู่ที่นั่นก็นะครับ ไม่ใช่สบายไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ ต้องเผชิญแล้วก็ต้องปรับตัวเรียนรู้กับทุกอย่างเลยก็ว่าได้ เพราะเพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยมา เป็นเวลาตั้ง สิบหก ปีจนถึงมสามนะครับ ไปเริ่มต้นที่ญี่ปุ่นก็เรียกว่า เป็นหนุ่มเป็นผู้ใหญ่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยการปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ใหม่หมดทุกอย่าง ลืมถามเลยว่าเผื่อคุณผู้ชม สงสัยว่าเราคุยกันมาตั้งครึ่งชั่วโมง บาสอยู่ที่เมืองอะไร บอกคุณผู้ชมหน่อยครับว่าอยู่อยู่เมืองอะไรอาศัยอยู่
ครับผมผมอยู่คุมักคาวะครับ
ครับ
ซึ่งอยู่ในเขตฟุตซ่าที่คนส่วนใหญ่จะรู้จักกันซึ่งคนไทยอาศัยอยู่เยอะมากครับ
อยู่ในโตเกียวใช่ไหมครับ อยู่ในโตเกียว
ใช่ครับก็ใกล้ๆกับโตเกียวก็อยู่ในครับโตเกียวครับ
บาสขอบคุณมากแล้วยังไงกลับมาเมืองไทยเจอกัน
ครับผมเจอกันครับพี่
ครับ ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับบายครับไซโยไซโยนาระ ครับ